การทดลองตับออกซิเจน อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสำหรับการทดลองนี้ก็จะมีตับสดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือน้ำยาล้างแผลหลอดดูดธูปและไฟแช็กเมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปทำการทดลองกันได้เลย
ยิบยิบหิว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 จังเลยอยากกินตับอยากกินตับมาตับอยู่ไหน พ่อกินตับเด็กดีกว่า
เฮ้ย
ตับเด็กมามาเดี๋ยวนี้มันกินตับ
เฮ้ย
น้องแพทจะหนีไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย ใครดึงเนี่ยไปน้องแพทมันกินตับมา
เฮ้ยอย่าข้าวตับอยู่บนโต๊ะแล้วเนี่ยพี่ยุกเยก
อ้าวเหนื่อย
อย่าเยอะ
แล้วก็ไม่บอกให้วิ่งตั้งนานเออ เฮ้ มาทำการทดลองกันดีกว่า
โอเคอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อุปกรณ์มีนี่ไฮโดรเจนนะครับมีหลอดดูดนี่แล้วก็มีไฟแช็ก มีธูปแล้วก็มี ตับ <laughs> มา
เริ่มเลยยังไงครับเนี่ย
อันดับแรกครับเราก็เอาตับมา วางตรงนี้ แล้วก็จุดธูปก่อน
คิดก่อน จุดธูปก่อน
การทดลองนี้มีไฟเข้ามาเกี่ยวข้องน้องๆควรให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อจุดธูปแล้วก็ดับเปลวไฟอีกครั้งเอ๊ะดับไฟทำไมถ้าน้องๆสงสัยก็ถามพี่โยกเยกเลย
ทุบเสร็จปุ๊บ
เอาสิ
เราก็ จะดูด ไฮโดรเจนออกมา แล้ว ดูดเสร็จปุ๊บเราก็จะบีบลงไปตรงตับนะครับ
อ่าฮะ
แล้วนะครับเชื่อไหมว่า เนี่ยจิ้มลงไปแล้วสามารถธูปติดได้อีกครั้งหนึ่ง
อืมไม่ได้หรอก
อ่าไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูครับนี่
ตับเนี่ยนะ ทดลองเลยอยากดูแล้วอะ โอ้
เปิด
จริงๆเหรอพี่โยกเยก
จริงครับ ดูนะครับ
มาเอาไว้พัดด้วย
แล้วก็บีบลงไป เสร็จปุ๊บเราจิ้ม นี่ติดแล้วเห็นเปล่า
โอ้ยได้จริงด้วยงั้นก็ขอลองบ้างนะคะ
อ่าลองเลยครับ
โอ้โห ติดแล้ว
ทีนี้เราลองมาทดสอบดูนะครับว่าถ้าเอาธูปที่จุดแล้วไปสัมผัสกับตับหรือน้ำยาล้างแผลอย่างใดอย่างหนึ่งธูปจะลุกพรึบขึ้นมาอีกหรือไม่เริ่มจากตับก่อนเรามาดูกันเลยครั้งแรกไม่เกิดอะไรขึ้นครั้งที่สองก็เหมือนเดิมครั้งที่สามก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกทีนี้เรามาดูน้ำยาล้างแผลกันว่าจะเกิดผลอะไรหรือไม่ดูครับธูปดับไปเลยครั้งที่สองธูปก็ดับเช่นกันแต่เมื่อเรานำน้ำยาล้างแผลเทลงในตับแล้วนำธูปไปสัมผัสกับฟองไฟกลับติดขึ้นมานั่นก็เป็นเพราะว่าในน้ำยาล้างแผล มีสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เจือจาง ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มปริมาณออกซิเจนด้วยตับหมูหรือตับวัว เพราะในตับมีเอนไซม์แคตตาเลส ดังนั้นเมื่อเทน้ำยาล้างแผลลงในชาม จะเกิดฟองก๊าซออกซิเจนปูดขึ้นมา เมื่อนำธูปไปจ่อจะเกิดเปลวไฟลุกพรึบเพราะก๊าซออกซิเจนช่วยในการเผาไหม้นั่นเอง
อยากกินตับแล้ว
อืม
อยากกินตับ
อืม อืมไม่เล่นแล้วพี่โยกเยก